สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ จากที่คลิปก่อนหน้านี้ของเราก็คือเมนูภาคใต้นะคะ ก็คือต้มส้มผักไปแล้วนะคะ คลิปต่อมาของเรานะคะ เข้ามาสู่เมนูภาคเหนือบ้างนะคะ ภาคเหนือแม่มี่ไม่แน่ใจว่าภาคอื่นทำกันไหมนะคะ แต่บ้านแม่มี่ ถ้าเป็นลาวโซ่งเป็นทางราชบุรีเขาก็ทำกันแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นออกเป็นทางเหนือเหมือนกันนะคะ ก็ เขาเรียกว่าคั่วผำค่ะ คั่วผำ ผำหรือว่า สาหร่ายน้ำค่ะ เราสามารถไปหาดูได้ศึกษาได้จากคุณต้นเกษตร Channel นะคะ ช่องคุณต้นเกษตร Channel นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่มี่จะพามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่าคั่วผำของแม่มี่มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ผำก็คือสาหร่ายเป็นเม็ดนะคะ เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เขียวๆแบบนี้ค่ะ เป็นเม็ดเล็กๆค่ะ ล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำหน่อยนะคะ ล้างด้วยกระชอนนะคะ กระชอนหรือว่าผ้าขาวบางก็ได้นะคะ กระชอนดีกว่ากระชอนเล็กๆนะคะ กระชอนรูเล็กนะคะ เพื่อที่จะให้เศษสิ่งสกปรกของ ใต้น้ำเนี่ยค่ะ มันจะมีน้ำเศษเป็นข้างล่างตกเป็นตะกอนลงไปนะคะ ก็ สัก3น้ำ4น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสะอาดขึ้นนะคะ เราเอาไว้ทำอาหารเราต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยนึงนะคะ จากนั้นก็เป็นไข่ค่ะ แม่มี่ใช้ไข่ไป3ใบนะคะ แตกไปใบหนึ่งเพราะว่ามันติดกับแผงไข่มา แม่มี่ก็เลยใช้ระบบตอกไปทั้งแผงลงไปเลยอะค่ะ จากนั้นนะคะ หมูบด1ขีดค่ะ แล้วก็มีนี่นะคะ พริกนะคะ แม่มี่ส่วนมากก็ชอบกินพริกอะค่ะ มักจะกินเผ็ดอะค่ะ ก็เลยใส่พริกเข้าไปด้วยนะคะพริกก็มงคลเช่นเดิมนะคะ 5 เม็ด 9 เม็ด แต่รอบนี้ก็คือขอกินเผ็ดนิดนึงก็ 9 เม็ดนะคะ กระเทียม 5 กลีบ ทุบแล้วสับเช่นเคยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทานพริกก็ไม่ต้องใส่นะคะ หรือว่าจะใส่เบาๆ 3 เม็ด 5 เม็ด อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดแม่มี่จะใส่ทีหลังสุดนะคะในการปรุงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ลดกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นรสดีค่ะ รสดี1ช้อนชานะคะ น้ำตาลก็แทนผงชูรสเช่นเคยนะคะ1ช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กะปิอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะเป็นข่านะคะ ข่านี้เพิ่มความหอมด้วยและลดกลิ่นคาวกะปิด้วยนะคะ วัตถุดิบเรามีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่า รสชาติ มันอาจจะจืดไปหรือว่าอะไรไปเราจะเติมอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปเติมทีหลังนะคะ ชิมก่อนปรุงค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ปรุงแล้วก็ชิมไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ชิมไปปรุงไปนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบเรามีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ ไฟอาจจะแรงไปนิดนึง มีจะลดไฟลงนะคะ แม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะเราใส่ไข่ไป3ใบนะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมนะคะ ลงไปเลย เราจะผัดให้หอมเพียงเล็กน้อยนะคะ พริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็กะปินะคะ พริกกระเทียมกะปิ ผัดกะปิให้ละลายค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วยเนื้อหมูเลยนะคะ หมูก็ประมาณ1ขีดค่ะ หอมหอมหอมกะปิผัดแม่มี่ชอบผัดอะไรที่ใส่กะปิอ่ะ นี่นะคะ เราจะผัดให้หมูขาวนิดนึงนะคะ อากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ ช่วงนี้เหมือนฝนจะตกนะคะ มันก็เลยดูมืดๆไปนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ แม่มี่ก็จะ ใส่ผำลงไปเลยนะคะ เขาเรียกว่าผำนะคะ แค่ลงไปผัดเลยค่ะ ที่มันติดถ้วยก็ไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเข้าใส่ไปสักเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ล้างๆนิดนึง นะคะ นี่นะคะ ให้เขาได้น้ำมันนิดหน่อย จากนั้นนะคะ แม่มี่ก็จะเติมน้ำปลา รสดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลลงไปเลยค่ะ สูตรตามแม่มี่ สามารถทานได้เป็นปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ก็นอกเหนือจากนี้ก็คือปรุงเพิ่มในรสที่เราชอบ หรือว่าเพิ่มเติมในส่วนที่เราไม่ชอบนะคะ แม่มี่ก็จะเป็นพวกประเภท3รสนะคะ 3รสเปรี้ยวจี๊ดเผ็ดจี๊ดนะคะ นี่นะคะ เราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ จากนั้นแม่มี่ก็จะใส่ข่าลงไปเลยนะคะ จริงๆเขาใส่ข่าอ่อน แม่มี่บ้านแม่มี่หมดแล้วอะข่าอ่อน นี่นะคะ ถ้าใช้เวลาในการประมาณคั่วก็จะอยู่ที่ 5-10 นาทีนะคะ ให้มันแห้ง น้ำมันแห้งลงนะคะ น้ำไม่แห้งก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่า เรายังมีไข่นะคะ จริงๆเขาก็ผัดไม่นานค่ะ นี่นะคะ ดูผำที่เขียวอ่อนของเราก็เริ่มเป็นเขียวเข้มแล้วนะคะ เริ่มใกล้จะสุก แม่มี่จะขอชิมรสสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะลงไข่ โอเค รสนี้ ถ้ายังไม่ได้ใส่ไข่มันก็ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าใส่ไข่ลงไปมันก็จะจืดลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ จากนั้นแม่มี่ก็ จะต่อยไข่ลงไปเลยค่ะ แม่มี่จะต่อยไข่นะคะ อาจจะใส่ไข่เยอะไปนิดนึง บางที่เขาก็ใส่แค่2ใบนะคะ แต่แม่มี่ชอบไข่ เพื่อความเข้มข้นน่ะ แล้วก็รีบคนแบบนี้นะคะ ก็จะเข้มข้นนะคะ อาจจะมีเลอะบ้าง ตามขอบกระทะ นี่ค่ะ คั่วผำใส่ไข่ของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีน้ำขลุกขลิกเล็กน้อยก็อร่อยดีนะคะ เวลาเราทานกับข้าวมันไม่ติดคอค่ะ นี่นะคะ พอไข่สุก ก็คั่วผำก็สุกแล้วค่ะ แม่มี่จะขอชิมรสอีกสักนิดนึงนะคะ สุกไข่สุกเราจะรออีกสักเล็กน้อยนะคะ เวลาชิมนะคะ ชิมอย่าชิมคำเล็กค่ะ ชิมคำเล็กไม่รู้เรื่อง ชิมคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ แต่ร้อนนะคะ ระวังนิดนึง หอมกลิ่นกะปิ แล้วก็มีกลิ่น ข่ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเติมใบมะกรูดก็จะมีกลิ่นมะกรูดด้วยแหละ รอนิดนึง แม่มี่ขอเป่าก่อนนะคะ รสชาตินี้ได้แล้วนะคะ ไม่เค็มแล้วค่ะ ไม่เค็มนะคะ ถ้าเค็มเราก็ไปเติมน้ำปลาทีหลังนะคะ ถ้าใครทานเค็มนะคะ แต่รสนี้สำหรับแม่มี่โอเคแล้ว จากนั้นนะคะแม่มี่ก็ จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ฉีกใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ ใส่เยอะๆก็หอม แต่แม่มี่ไม่ชอบกัดใบมะกรูดเลยอ่ะ นี่ค่ะ 4-5 ใบใส่ลงไปเลย หอมๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ นี่ค่ะ คั่วผำแม่มี่ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะคั่วผำใส่ไข่ของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะมีน้ำออกมาแบบขลุกขลิกเล็กน้อยนะคะ รสชาติก็ไม่เค็มมากนะคะ จะมีหอมกะปิเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ตัดรสตัดกลิ่นด้วยข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็บางพื้นที่นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางอีสานอะไรแบบนี้เขาจะทานกันแบบที่แม่มี่ทำหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ